สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้รับชมรับฟัง ซึ่งทางช่องก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวที่ดีแล้วก็มีสาระคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวอดีตรองนายกยอที่ทางทนายตั้มเคยโพสต์ไว้นะครับว่าไปเป็นชู้เมียชาวบ้านอะไรต่างๆ ก็เนี่ยครับผมหลายคนก็มีการคาดเดาว่าน่าจะเป็นคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์หรือเปล่าแต่ว่าคุณยงยุทธก็ออกมาปฏิเสธแล้วก็มีการเรียกร้องพรรคเพื่อไทยนะครับให้ขับทนายตั้มออกจากพรรคอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเรื่องนี้นะครับแน่นอนว่าชื่อที่พูดเกี่ยวข้องเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเขาจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าอย่างคุณยงยุทธเนี่ยเขาอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้แต่ว่ามันก็มีภาพออกมาชัดๆหลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันน่าจะเกี่ยวนะแต่ว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับเพราะว่า ทางอดีตรองนายกเนี่ยก็เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ก็มีการฟ้องกลับเช่นกันในข้อหาเรื่องของการฉ้อโกงเหมือนประมาณว่ามันเป็นขบวนการหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับหลายคนก็เลยมองว่าอ้าวถ้าแบบนี้มันก็เหมือนเป็นขบวนการตบทรัพย์สิก็ต้องติดตามกันไปนะครับคือทางข่าวไทยรัฐเขาก็ลงไว้ล่าสุดครับว่าคดีฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายอดีตรองนายกยอที่เป็นชู้เนี่ยก็เริ่มอลวนแล้วคดีฟ้องกลับมีคดีฟ้องกลับด้วยนะครับก็คือทางฝั่งผู้เสียหายเขาฟ้องอดีตรองนายกส่วนอดีตรองนายกก็ฟ้องกลับเช่นกันซึ่งคดีฟ้องกลับเนี่ยโผล่ที่สน.บางยี่ขันพนักงานสอบสวนสน.บางยี่ขันนัด4ผู้ถูกกล่าวหาประกอบด้วยสามีภรรยาแม่และพ่อฝ่ายหญิงหลังพิจารณาสั่งฟ้องชั้นสอบสวนข้อหาร่วมกันฉ้อโกงพาตัวส่งพนักงานอัยการคดีศาล อัยการคดีอาญาตลิ่งชัน 2 พิจารณาสำนวนหลังอดีตรองนายกยอเข้าแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแต่พ่อฝ่ายหญิงคู่กรณีล่องหนจนถูกศาลอาญาตลิ่งชันออกหมายจับ กรณีนี้เริ่มมาจากทนายตั้มครับหรือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้ออกมาเปิดประเด็นสร้างความฮือฮาในสังคมกรณีรับมอบอำนาจจากสามีชื่อย่อว่ากเป็นโจทก์ฟ้องแพ่งเรียกค่าตอบแทนจากอดีตรองนายกชื่อย่อยอก็หลายคนก็วิเคราะห์กันไปว่าเป็นคุณยงยุทธหรือเปล่าซึ่งก็เป็นจำเลยต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางตั้งแต่เดือนธันวาคม 2565 กรณีเป็นชู้กับภรรยาของตนอ้างว่ามีหลักฐานทั้งข้อความพูดคุยโต้ตอบใช้คำว่าจะผัวจะเมียและภาพถ่ายว่าบิวระหว่างอยู่ด้วยกันเป็นหลักฐานหลังกลายเป็นข่าวเช้าเป็นที่สนใจของสังคมคาดว่าเป็นใครอะไรประมาณนี้ครับต่อมานายยงยุทธวิชัยดิษฐ์อดีตรองนายกแล้วก็อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคแล้วให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าไม่ใช่บุคคลที่ถูกทนายตั้มระบุอย่างแน่นอนตามที่เสนอข่าวไปแล้ว ความคืบหน้าจากสำนักงานคดีอาญาตลิ่งชันเมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 10 มกราคมพันตำรวจโทวันชัยพันธพัฒน์สวสอบสวนสน.บางยี่ขันนัดหมายให้นางสาวทออันนี้เป็นนามสมมตินะครับนายกซึ่งเป็นสามี นางขอซึ่งเป็นมารดาของนางสาวทอแล้วก็นายพอซึ่งเป็นบิดาของนางสาวทอเพื่อนำตัวผู้ถูกกล่าวหาและสำนวนการสอบสวนส่งพนักงานอัยการอาญาตลิ่งชัน 2หลังมีคำสั่งฟ้องกรณีอดีตรองนายกรัฐมนตรียอแจ้งความร้องทุกข์ ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงเรียกสินสอดและทรัพย์ที่ไปสู่ขอนางสาวทอกับบิดาและมารดาเป็นภรรยาคืนแต่ปรากฏว่านายพอไม่ให้ความร่วมมือการสอบสวนก่อนหน้าและไม่เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกจึงขออนุมัติศาลอาญาตลิ่งชันออกหมายจับและศาลอนุมัติหมายจับแล้ววันนี้จึงส่งสำนวนพร้อมผู้ต้องหา 1-3 ให้พนักงานอัยการตลิ่งชัน หลังจากนั้นพันตำรวจโทวันชัยพันธวัฒน์สวสอบสวนสน.บางยี่ขันก็ทำหนังสือแจ้งความคืบหน้าการสอบสวนสรุปสำนวนส่งอัยการเนื้อใจความก็ลงวันที่ 10 มกราคมมีใจความว่าเรียนนายยอผู้เสียหายตามที่ท่านแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีอาญาต่อพนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับนางสาวทอผู้ต้องหาที่ 1 นายกผู้ต้องหาที่ 2 นางขอผู้ต้องหาที่ 3 นายพอผู้ต้องหาที่ 4 ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงและพนักงานสอบสวนได้รับคำร้องทุกข์ไว้แล้วตามคดีอาญาที่ 546/2565 และพนักงานสอบสวนดำเนินการสอบสวนแล้วนั้น ขอแจ้งความคืบหน้าผลการดำเนินการของพนักงานสอบสวนให้ทราบดังนี้ 1. ขณะนี้พนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนสั่งฟ้องนางสาวทอผู้ต้องหาที่ 1 นายกผู้ต้องหาที่ 2 นางขอผู้ต้องหาที่ 3 นายพอผู้ต้องหาที่ 4 ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงและในส่วนผู้ต้องหาที่ 4 พนักงานสอบสวนได้ขออนุมัติศาลอาญาตลิ่งชันออกหมายจับและศาลอนุมัติหมายจับแล้วตามหมายจับที่จ 4/2566 ลงวันที่ 5 มกราคม 2566 และส่งสำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหา 1-3 ให้พนักงานอัยการตลิ่งชันพนักงานอัยการอาญาตลิ่งชัน 2 แล้วในวันที่ 10 มกราคม 2565 และขณะนี้อยู่ระหว่างพิจารณาคดีในชั้นอัยการในชั้นศาล 2. สิ่งที่ต้องดำเนินคดีต่อไป 2.1 เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตามจับกลุ่มตัวนายพอผู้ต้องหาที่ 4 ตามหมายจับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายในอายุความ 2.2 ติดตามการพิจารณาคดีในชั้นอัยการในชั้นศาลต่อไป 3. ข้อเสนอแนะถ้ามีขอให้ติดตามสอบถามผลพิจารณาคดีในชั้นอัยการในชั้นศาลกับพนักงานสอบสวนต่อไป หมายเหตุ หากท่านประสงค์จะแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการสอบสวนเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผลการดำเนินการตามที่แจ้งข้างต้นสามารถติดต่อได้ที่พันตำรวจโทวันชัยพันธวัฒน์สวสอบสวนสน.บางยี่ขัน ก็ต้องดูนะครับว่าเรื่องนี้ตกลงจะ เป็นการมีชู้นอกใจหรือเปล่าหรือเป็นขบวนการฉ้อโกงอะไรก็ไม่ทราบนะครับคือข้อมูลเราก็ไม่รู้รายละเอียดเรารู้แต่ข้อมูลที่มาจากผู้ที่เขาเกี่ยวข้องออกมาให้ข่าวนะครับก็คือเขาอยู่ฝั่งไหนก็ให้ข่าวแบบนั้นอันนี้ก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงกันแน่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ